สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกๆคนครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ เดี๋ยว มื้อนี้ครับสิพามาเบิ่งเท้าคอรอครับ นี่ <laughs> เป็นรถคันแรกครับที่ผมเล่น100มักที เป็นรถคันแรกที่ผมเล่นรถเล็ก SSK 100 อาร์มพิเศษครับคันนี้ อาร์มพิเศษจากโรงงาน เท่าสเปคเท่า120หมดเลยคันนี้ ดูของแคล่วว่องไวครับ นี่ระยะวันนี้ก็ เวลาครับตอนนี้ 17:30 น.หรือ 5:30 น.ทำงานได้ทั้งวันครับสมดังใจหมาย <laughs> ไม่มีอะไรหลุดอะไรหักครับ วันนี้ ควบคุม control โดย ช่างอ้อนครับสายลำ วันนี้อาจารย์ใหญ่ครับในช่างโอเล่เราก็ ขับ6ล้อ คันนี้ครับเอามาแบบไม่ดูรถเลยสั่งตรง ขึ้นเทรลเลอร์มาเลย ดู โอ้โหตัวเดินแรงคันนี้ตัวเดินเดิมสองข้างครับช่วงล่างเต็ม โซ่ใบเต็มใบแท็ก70 เซนครับคันนี้ ไฟฟ้าครบหมดครับหน้าจอขึ้นครบ เกจน้ำมันเกจความร้อนใช้ได้หมดเลย solenoid ใช้ได้หมดครับคันนี้ เป็นซีเรียนสูงแล้วนะครับตัวเดินน้ำมัน สำหรับท่านไหนที่สนใจครับ กิ้งกลางมาได้ครับ 0611234230 ครับ มั่นใจได้เพราะวันนี้ผมลองทำงานได้ทั้งวันละ ความร้อนปกติครับระบบไฮดรอลิกปกติ เมื่อวานผมก็ทำการให้ ช่างครับมา จับ pressure ครับเช็ค pressure เปลี่ยนกรองโซล่าเปลี่ยนกรองอากาศออก แล้วก็เช็คแอร์ครับทำแอร์เมื่อวาน ดูการ ทำงานครับ ราคาคันนี้ก็ไม่แรงครับค่าสินสอด สลักพวกกงเมื่อกี้ก็ยังดีอยู่ครับยังไม่หลวม นี่ ดูดิ นี่เดินควันไม่มีเลยนะครับนี่ไม่มีสะดุดเลย เครื่องดีครับเครื่องดีปั๊มดีคันนี้ เดิมๆเลยเครื่องปั๊มไม่เคยแกะไม่เคย modify อะไรเลย แต่ control ก็เดิมๆครับ อาจจะมีรั่วซึมบ้างตามภาษารถเก่าครับ คันนี้ แต่เดิมจริง ทุบทุบทุบบีบีออกเนี่ยลูกพี่เหลือต้นรถไถเนี่ย รถไถวันฝีดากแตกแล้วบ่ นี่ก็ขุดเป็นดินโพนครับ FC ตัวแรงครับ แต่ดัง <laughs> คันนี้ก็น่าจะมีเก็บรั่วซึมบ้างครับก็ตามสภาพเนาะรถเก่า6 ล้อวิ่ง 3-4 คันครับวันนี้ ดูครับนี่ระยะเวลา5 โมงกว่าครับนี่ตักมาทั้งวันแล้วนะนี่วันนี้ ดูความคล่องของเขาก็ ถือว่าใช้ได้ครับรถราคานี้ ผมว่ารถราคานี้สำหรับเถ้าแก่มือใหม่ครับก็ สบายสบายครับไม่ต้องมีงวดทำไป เก็บตังค์ได้สร้างขาตัวเองได้ครับค่อยขยับขยาย สร้างฐานลูกค้าได้ไม่ใช่ว่าเราเล่นรถใหม่แล้วก็จะไปเล่นแบบแกะกล่องมาอย่างนี้ผมว่าลำบากครับหาตังค์ถ้าเกิดมีทุนหนาก็เล่นได้ครับแต่ถ้าทุนไม่หนามากก็นี่เอาไปสร้างฐานลูกค้าครับหน้างานเราเติบใหญ่เศรษฐกิจ เราขยายตัวแล้วก็ ค่อยจัดของใหม่มาเพราะว่าอย่างนี้ เอาตรงๆนะถ้าหางานป้อนมันทันอ่ะก็ไม่ได้ต่างกันมากแล้วครับ ทุกวันนี้มีแต่หางานป้อนไม่ทันรถครับไม่ใช่รถทำงานไม่ทันนะ หางานป้อนไม่ทันรถ นี่ก็ เจ้า SK 200ครับก็จะเตรียมส่งไปที่สปป.ลาวครับให้กับ FC ทางฝั่งเพื่อนบ้านก็เลยเอาเจ้า บักเท้าคอรอครับ มาตักแทน <laughs> เอิน ภาษาอีสานนี่น่ารักครับ เรียกว่าน่ารักครับเท้าคอรอ ดู ยืดแขนยืดขาก็โอ้โอเคเลย เดินเบาอะไรก็บิดตัวได้ปกติครับ แน่อยู่ในรถเขาซื้อมาอยู่ บ่เออกระสันของฟรีกินได้เบิดมือ ของฟรีกินได้เบิดมือ ของซื้อเบิดมือก็บ่กิน บ่ฮู้เรื่องบ่ค่อยเศร้าหรอเบิ่นบ่ บ่ วางหันไปบ่ได้เด้ไปฮอดหันก็ค่าละงางเด้เห็นกองดินบ่ มาครับ มาเบิ่งท้าวขอรอ <laughs> ชื่อน่ารักครับท้าวขอรอ <laughs> ถ้าภาษาไทยก็เรียกอะไรนะ หนูปุ๊กลุก